ลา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 
สูดูนี่สิ
โอ้แซมมี่ เธอทำฉันตกใจหมด นี่อะไรเนี่ย
นี่เป็นบัตรเชิญจากเพื่อนของฉันที่เขาทิบิดาบา เขาจะอายุครบ100 ปีแล้วและเชิญฉันไปร่วมฉลองว้าว
อายุ100 ปี ฉันนึกไม่ออกเลยว่าต้องหาของขวัญแบบไหนไปมอบให้ในโอกาสแบบนี้
ไม่ต้องห่วง ฉันมีไอเดียแล้ว เขาทิบิดาบาอยู่ไกลมากๆ แล้วเพื่อนของฉันก็ชอบภาพวาด ฉันเลยจะวาดอะไรสักอย่างพิเศษพิเศษในระหว่างการเดินทางของฉันแล้วมอบให้เขา โอ้สีเยอะแยะเลย จะต้องใส่กระเป๋าเดินทางฉันไม่หมดแน่ ฉันจะทำยังไงดีล่ะ
แซมมี่ ฉันมีไอเดียแล้ว อย่าเศร้าไปเลย เราทำของ DIY อะไรสักอย่างง่ายๆ อย่างกระเป๋าเดินทางให้เครื่องเขียนทั้งหมดของเธอกันได้นะ มาเร็วเข้า
เย้ ไปเดี๋ยวนี้ละซูซี่
ไงคะทุกคน วันนี้เราจะช่วยให้แซมมี่เอาของทั้งหมดที่เขาต้องใช้วาดรูประหว่างการเดินทางไปด้วยได้นะ
กระดาษลังสูเราจะทำที่จัดเก็บของอีกอันหรอ
ใช่เลยจ้ะแซมมี่ แต่หนนี้จะไม่ธรรมดาสุดๆเลยนะ กระเป๋าเดินทางสำหรับเครื่องเขียนของเธอจะเบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้และจะมีรูปร่าง แบบนี้
ทุกคนบนช่องเรามีวิดีโอมากมายเกี่ยวกับวิธีทำที่จัดเก็บของแบบต่างๆ คุณลองไปหาดูได้นะ ว้าว มีแผ่นโฟมเยอะแยะเลย
อ่าฮะ เราต้องทำให้กระเป๋าเดินทางของเราเรียบร้อยและสีสันสดใสจริงไหม เราจะใช้กาวสักหน่อย
ค่ะถอยไปซูซี่ ทุกคน พวกคุณควรระวังมากๆเวลาใช้ปืนกาวนะ
ขอบใจจ้ะแซมมี่ ฉันจะทำต่อเอง ช่วยเอาสีมาให้ฉันหน่อยได้ไหม
ฉันจะเอาสีโปรดทุกสีของฉันมาให้เธอเอง
<laughs> คราวนี้เราต้องค่อยๆวางกระดาษลังไว้ตรงนี้ และกดลงไปนิดหน่อย เยี่ยม จากนั้นเราก็จะใช้ปืนกาวเพิ่มทางด้านนี้ อย่าขี้เหนียวกาวเชียวนะ เราอยากให้โครงสร้างทั้งหมดออกมาแข็งแรง ทุกคน ตอนนี้เราจะติดแผ่นโฟมอีกชิ้นหนึ่ง มันจะออกมาดูเหมือนแซนด์วิชนิดหน่อยนะ <laughs> เรียบร้อย อย่างที่พวกคุณคงเดากันได้ เราจะต้องใช้ชิ้นส่วน2ชิ้นนี้
เธอคิดถึงฉันไหม
โอ้แซมมี่ วันนี้เธอเอาแต่ทำฉันตกใจนะ
ฉันเลือกเอาสีที่สวยที่สุดเท่าที่จะหาได้มาให้เธอแล้ว แต่อย่าใช้หมดนะสู ไม่อย่างนั้นฉันจะไม่เหลืออะไรเอาไปออกทริป
<laughs> ไม่หรอกนะแซมมี่ ฉันสัญญาจ้ะ ทุกคนนี่จะเป็นส่วนด้านหน้าของกระเป๋าเดินทางของเรานะ มาทำให้โดดเด่นเตะตากัน
เพิ่มสีอีกหน่อยสิซูซี่ นี่ดูน่าอร่อยจัง <laughs>
และก็เรียบร้อย สุดยอด คราวนี้มาจัดการตรงซิปกัน ในเมื่อเรากำลังทำกล่องใส่ของ ตัวกล่องก็ต้องปิดได้สนิทดี
ซูฉันรอให้การเดินทางของฉันเริ่มต้นไม่ไหวแล้ว นี่มันก็พักใหญ่แล้วนะที่ฉันไม่ได้ไปไหนไกลขนาดนี้ ฉันหวังว่าพวกเขาจะรอฉันอยู่ที่นั่นนะ
ถ้าฉันเป็นเธอนะแซมมี่ ฉันจะเริ่มทำรายการของสิ่งของที่จะเอาไปด้วยเดี๋ยวนี้เลย ฉันชอบเตรียมการทุกอย่างล่วงหน้าน่ะ พวกคุณเป็นแบบนั้นกันไหม งั้นกดไลค์ให้เราด้วยนะ
โอ้เธอพูดถูกซูฉันต้องเริ่มเก็บของแล้ว เดี๋ยวนะ นูเทลล่าของฉันอยู่ไหนล่ะ
<laughs> แซมมี่นะแซมมี่ โอเคค่ะทุกคน นี่คือสิ่งที่เราจะลงมือทำกับซิปนะ ตอนนี้ซิปหุ้มไว้ด้วยโฟมแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการติดเข้ากับส่วนหน้าของกล่องใส่ของในอนาคตของเรา แบบนี้ ตอนนี้ก็มาถึงส่วนด้านหลัง เหมือนเคยนะทุกคน ระวังเวลาใช้กาวร้อนด้วย ทาลงไปที่ขอบของชิ้นตรงนี้ และติดลงไปตรงนี้เลย
ว้าวซูกล่องดินสอของฉันออกมาเจ๋งสุดยอดเลย ซูเธอก็รู้ใช่ไหมว่าฉันชอบให้มันมีที่เก็บเป็นสัดเป็นส่วนเยอะๆน่ะ
ขอล่ะ ไปล้างหน้าซะเพราะคุณชอบของหวาน ก่อนที่เธอจะทำงานชิ้นนี้สกปรก ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับแซมมี่ นั่นล่ะสาเหตุที่ฉันมี กระเป๋าด้านนอกอันเล็กๆนี้ด้วย ชิ้นนี้ทำเหมือนตัวกล่องเก็บหลักที่เราทำเลย แต่แค่มีโฟมลังด้านเดียว มาติดกาวกัน เราจะติดกระเป๋านี้เข้ากับกล่องของเรา ตรงนี้
โอเคฉันสะอาดดีแล้วเธอพอใจหรือยัง ว้าวฉันชอบกระเป๋าสะพายนี้นะซูแต่ฉันว่ามันออกจะใหญ่เกินไปสำหรับหลังฉันนะ
<laughs> เธอก็ยังเข้าใจความคิดฉันผิดไปนิดหน่อยนะแซม ช่วยเอาดินสอมาให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
หมายความว่าไงที่ฉันเข้าใจอะไรสักอย่างเป็นอะไรนะ
ครั้งนี้เราจะใช้ลังแบบแข็งนะ เราต้องเจาะรูไว้ตรงกลางของล้อแต่ละอันเพื่อทำเป็นเพลา แต่ระวังให้มากๆเวลาใช้ของมีคมนะทุกคน พวกคุณขอให้ผู้ใหญ่ช่วยได้เสมอนะ คราวนี้เราก็ทำช่องแบบเดียวกันกับตัวโฟมรูปวงกลม
เอานี่ดินสอซูซี่แล้วฉันก็เอากบเหลาดินสอมาเผื่อให้ด้วย
ครั้งนี้เราไม่ต้องใช้จ้ะ วันนี้เราจะใช้ดินสอเป็นเพลาน่ะ เห็นไหม แต่ก่อนอื่นเราต้องทำล้อให้เสร็จก่อน มาติดกาวชิ้นส่วนโฟมหลากสีสันบนกระดาษลังทรงกลมทั้งสองด้านกัน เรียบร้อย
ซูฉันทำถูกหมดไหม
ว้าวแซมมี่ เธอเป็นนักอ่านใจฉันเลย สิ่งที่เหลือทั้งหมดก็แค่ติดวงล้อเข้ากับชิ้นส่วนนี้ทั้งสองด้าน และเพลาก็พร้อมใช้งาน
ซูซี่ให้ฉันทำอย่างอื่นให้เธออีกไหม ฉันรู้สึกผิดที่เธอช่วยฉัน แต่ฉันพาเธอไปงานฉลองด้วยอีกคนไม่ได้น่ะ
ไม่ต้องรู้สึกผิดนะแซมมี่ ฉันดีใจเสมอแหละที่ได้ง่วนกับการทำงานประดิษฐ์สักชิ้น
ใช่แล้ว ฉันรู้แล้วว่าควรทำอะไร
อะไรหรอแซมมี่ ทุกคน เดี๋ยวเรากลับมานะ
ซูซี่ นี่ไงขาตั้ง
โอ้หายใจก่อนสิแซมมี่ ขอบคุณนะ ทุกคนมาดูของที่แซมทำมานี่สิ ขาตั้งตรงนี้หนาพอดีเลย มาติดเข้าที่กัน
ขาตั้งพวกนี้ทำขึ้นมาแบบเดียวกับวงล้อนั่นแหละ แต่ฉันแค่ใช้โฟมเพิ่มอีกหลายๆชั้นน่ะ
แล้วเธอก็ทำออกมาได้ดีเลย สิ่งที่เราต้องทำเหลือแค่ที่จับสำหรับกล่องของเราแล้วล่ะ
ฉันเตรียมไว้แล้วล่ะ มาต้อนรับที่จับอันสมบูรณ์แบบจากโฟมกัน
แซมมี่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันพูดถึงนะ แต่อันนี้ก็มีประโยชน์แหละ ฉันหมายถึงกล่องของเราต้องมีที่จับแบบพับเก็บได้ เพื่อพกไปไหนมาไหนได้ไง เราจะทำจากแท่งไม้ไผ่2อันและไม้ไอติม2อัน แป๊บเดียวเท่านั้นทุกอย่างก็พลันเรียบร้อย
นั่นคาถาบทใหม่เหรอ ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญคาถานี้เลยนะ ให้ฉันทำให้ดูนะซู ไม่ต้องสงสัย งานประดิษฐ์ของเรายอดเยี่ยมยิ่งกว่าใคร
แซมมี่เวทมนต์ของเธอไม่เหมือนใครเลย ฉันพูดถูกไหมทุกคน งั้นกดไลค์ให้หน่อยนะ เราจะได้ทำกันต่อ แซมมี่ แล้วการเก็บของของเธอไปถึงไหนแล้วล่ะ เธอคิดจะเอาของไปด้วยเยอะเลยไหม
ไปที่นั่นแค่หมวกกับแว่นกันแดดก็พอแล้ว และแน่นอนกล่องดินสอนี่ไง
เอาแซมมี่ เธอเป็นเมือกที่รวดเร็วที่สุดเท่าที่ฉันรู้จักเลย <laughs> ทุกคนเราจะทำของพวกนี้จากโฟมกัน และตอนนี้เราก็ต้องติดกาวไว้ตรงนี้ ซึ่งจะช่วยกันไม่ให้ที่จับตกลงไป เราจะทำแบบนี้นะ <laughs> ได้ผลทุกอย่าง ยอดเยี่ยมมาก โอเค กระเป๋าเดินทางของเราเกือบพร้อมหมดแล้ว อยากเห็นไหมว่าด้านในออกมาเป็นยังไง
ว้าว ฉันชอบจังเลยซู ในนี้มีที่ว่างตั้งเยอะแยะแน่ฉันน่าจะใส่ทุกอย่างได้พอดีเลย ฉันคิดว่าได้เวลาไปเอาเครื่องเขียนของฉันแล้วล่ะ ฉันมีรายการข้าวของยาวเป็นหางว่าวเลย
โอ้จริงเหรอ ยาวขนาดไหนล่ะ งั้นตอนนี้เรามาจัดแต่งอะไรอีกนิดหน่อยดีกว่า แล้วก็ฮึบ สมบูรณ์แบบ มาติดโฟมชิ้นนี้กัน งอแบบนี้นะ ไว้ตรงนี้ เยี่ยม ตอนนี้เราก็มีที่ในนี้เพิ่มขึ้นแล้ว
นี่แหละของทั้งหมดที่ฉันคิดว่าจะเอาไปซูซี่ได้โปรดอย่าบอกนะว่าฉันต้องทิ้งอะไรสักอย่างไว้ที่บ้านน่ะ
<laughs> ไม่หรอกนะแซมมี่ มาดูนี่สิ
ว้าวเราจะใส่ของไว้ระหว่างเจ้าของเล็กจิ๋วพวกนั้นได้ไหม
มาลองแบบนี้กัน สมบูรณ์แบบ ตอนนี้เราก็ติดกาวแถบโฟมชิ้นยาวไว้ด้านบนตัวแบ่งช่องเล็กๆพวกนี้ แบบนี้ไง ทุกคนตอนนี้เราต้องตัดกันนิดหน่อยนะ ระวังเวลาใช้กรรไกรด้วยล่ะ พวกคุณควรลองตัดโฟมจากตรงกลางช่องว่างเล็กๆแต่ละช่องนะ
พวกเราชอบการทำงานด้วยโฟมเพื่อประดิษฐ์ของที่แตกต่างกัน พวกคุณไปดูวิดีโอพวกนั้นบนช่องของเราได้นะครับ
โอ้ใช่เลย <laughs> แล้วก็ตัดครั้งสุดท้าย เรียบร้อย ดูสิว่าใส่ดินสอให้เข้าที่ได้ง่ายขนาดไหน และหยิบออกมาเมื่อคุณต้องการได้เลย
ให้ฉันใส่ของลงในช่องนี้นะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง ออกมาดูยอดเยี่ยมไปเลย
ทำได้ดีเลยแซม แต่ทำขั้นตอนเล็กๆอีกขั้นเพื่อตกแต่งกันหน่อยนะ ทำไมเราไม่เร่งความเร็วกันสักหน่อยล่ะ มาดูสิว่าเราใส่ของไว้ด้านในนี้ได้มากแค่ไหน
ว้าว สุดยอดไปเลยสูปากกา marker ทุกด้ามของฉันอยู่ในนี้ แล้วเรายังมีที่เหลืออีกนิดหน่อยด้วย
เหลืออีกไม่นานหรอกจ้า โพสต์อิทอาจจะมีประโยชน์นะ
สีสันสว่างสดใสดีจริงๆ นี่ละส่วนโปรดของฉันเลย
เรายังใส่อะไรสักอย่างไว้ตรงนี้ได้อีกนะ ฉันคิดว่าบางทีน่าจะเป็นที่ใส่น้ำบาดเรียบร้อย <laughs> แล้วก็เก็บรายละเอียดอีกนิด
พวกคุณทุกคนชอบไหมงั้นกดไลค์ให้เราด้วยนะ แล้วก็นะซูอยากรู้ไหมว่าฉันชอบอะไรที่สุดเวลาที่เราทำอุปกรณ์เก็บของชิ้นต่างๆ
ชอบตรงที่เธอมีโอกาสทำเครื่องเขียนหายน้อยลงเหรอ
ไม่ใช่ ตรงที่เธอได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วตกแต่งที่จัดเก็บของได้ทุกอย่างเท่าที่เป็นไปได้ไง ฉันพูดถูกไหมทุกคน ฉันนี้ทั้งตลกและฉลาดสุดๆไปเลย
เธอพูดถูกเพ่งเลยแซมมี่ การได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นเรื่องที่ดีที่สุดเสมอ และอีกอย่างหนึ่งนะ เรียบร้อย ฉันเกือบลืมให้เธอดูด้านในช่องแยกเล็กๆตรงนี้แน่ ฉันทำแม่เหล็กชิ้นเล็กๆไว้ตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งนี่จะเป็นจุดที่เธอเอาไว้เก็บคลิปหนีบกระดาษได้
ครั้งนี้เธอทำได้ดีกว่าเดิมอีกแล้วนะซูมาดูกระเป๋าเดินทางสำหรับเครื่องเขียนนี้กันอีกครั้งเถอะ
แซมมี่ เธอคิดว่าไงบ้าง กระเป๋านี้น่าจะพอสำหรับการเดินทางของเธอไหม
ล้อเล่นเหรอซูมันออกมายอดเยี่ยมสุดๆไปเลยนะ เป็นของแบบที่ฉันต้องใช้ในการเดินทางไม่กี่วันนี้ของฉันเลย
จะว่าไป ฉันยังไม่ได้ถามเลยนะว่าเธอจะไปเมื่อไหร่
วันเกิดของเขาก็ ในอีก3 วัน โอ้ไม่นะ ฉันยังไม่ได้จองตั๋วเลยซู ฉันจะทำยังไงดี
ใจเย็นนะแซมมี่ เราจะจองกันอยู่นี้แหละ ทุกคนหวังว่าพวกคุณจะชอบวิดีโอของเราในวันนี้นะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในช่องของเรากัน บ๊ายบาย
แล้วพบกันครับ เตรียมออกเดินทางได้